TU แปดสิบแปด เหลืออีก สิบ วันเท่านั้นนะ สิบ วันที่เราหมายถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเหลือรอบการรับสมัครเพียงแค่ สิบ วันนะ แต่มันคือการสมัครรอบโควต้าจังหวัดนั่นเอง เราขอป้ายยาทุกคนหน่อยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยก็สอบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะสอบเข้ามาด้วยรอบโควต้าจังหวัดนั่นเอง ซึ่งเวลาประกาศผลก็จะเป็นอย่างนี้เลยปึ้ง ก็จะเขียนไปเลยนะคะว่ารอบโควต้าจังหวัดนะจ๊ะเออโควต้าจังหวัดก็จะรับสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าวิทย์คณิต หรือว่าศิลป์คำนวณศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์ฝรั่งเศสแล้วก็ศิลป์เยอรมันจ้ะซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีการรับที่แตกต่างกันออกไปนะ ทุกคนก็สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่ admission dot triamudom dot ac dot th ได้เลยนะคะส่วนถ้าเป็นในเงื่อนไขของการรับสมัครโควต้าจังหวัดมันจะมีเรื่องของเกรดเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคน สมมุติว่าเราสอบสายวิทย์คณิตนะเราสอบสายวิทย์คณิต สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือเกรดของเราตั้งแต่ม หนึ่งเทอมหนึ่งจนถึงม สามเทอมหนึ่งนี่คือสิ่งที่จำเป็นทุกคนกลับไปดูว่าเกรดของเราได้เท่าไหร่แล้วจะได้รู้ว่าเราสอบได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะวิทยาศาสตร์พื้นฐานคณิตศาสตร์พื้นฐานวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมและคณิตศาสตร์เพิ่มเติมตั้งแต่ม หนึ่งเทอมหนึ่งจนถึงม สามเทอมหนึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดเก้า ส่วนถ้าเป็นเรื่องของเกรดเฉลี่ยรวมตั้งแต่ม หนึ่งเทอมหนึ่งจนถึงสามเทอมหนึ่งเช่นเดียวกันไม่ต่ำกว่า สามจุดแปด นั่นเองจ้า ซึ่งข้อดีของโควต้าจังหวัดคืออะไร ข้อดีของโควต้าจังหวัดเราจะมาพูดถึงเรื่องของการคิดคะแนนในเรื่องของโควต้าจังหวัดกัน อย่างเช่นเราเนี่ยสอบวิทย์คณิต สมมติว่าโควต้าวิทย์คณิตรับห้าคนได้ห้าคน สมมติว่านี่คือก้อนโควต้าจังหวัด ก้อนโควต้าจังหวัด คนที่แบบสมัครสมัครสมัครเข้ามาในจังหวัดนั้นๆ แล้วมาดูตอนสอบจริงอ่ะเราก็สอบพร้อมกันวันที่ หก มีนาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน ย้ำว่าข้อสอบชุดเดียวกันกับรอบทั่วไปเลยนะฮะ ก็คือพอเราสอบเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไปคิดคะแนนปุ๊บ ตรวจข้อสอบเสร็จปั๊บ เราก็มาคิดคะแนนดูว่าเราเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ สมมุติว่าเราติดโควต้าจังหวัดก็คือเราได้คะแนนอยู่ในห้าคนเนี่ยที่รับห้าคนเราได้คะแนนอยู่ในนี้ แล้วอ้าวทำไงเราก็ติดโควต้าจังหวัดอ่ะผ่านไปได้ นี่คือกรณีที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สอง ในกรณีที่ว่ามีโควต้าจังหวัดรับห้าคน แต่จังหวัดเราสมมติสมัครสิบคนอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่คนที่เจ็ดเราได้อันดับที่เจ็ดเอ้าอย่างนี้แปลว่าเราไม่ติดโควต้าจังหวัดเราก็จะไม่ติดเตรียมแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ติดเตรียม แต่เราก็ยังมีโอกาสติดเตรียมอยู่เหมือนกัน ก็คือว่าคะแนนที่เราได้มามันคือคะแนนของเรา สมมุติเราได้สองร้อยเจ็ดสิบแล้วคะแนนต่ำสุดที่ติดเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าคิดตามหลักเราสอบรอบทั่วไป เราก็ติดเตรียมถูกปะเพราะว่าเราได้ตั้งสองร้อยเจ็ดสิบแล้วต่ำสุดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเราติดเตรียม แล้วทำไมทำไมเราเราจะไม่ติดหรือเปล่า ไม่ใช่ คือหลังจากที่สมมุติว่าเราคีย์คะแนนแล้ว เอ้าไอคนที่อยู่ในโควต้าจังหวัดเนี่ยมันสองร้อยแปดสิบขึ้นหมดเลย เราก็ไม่ติดโควต้าจังหวัด แต่คะแนนที่เราได้มาเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเราก็จะเอามาคิดกับรอบทั่วไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะติดเตรียมนั่นเอง เราไปสอบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะทุกคนก็คือนาฬิกา นาฬิกาเนี่ย นาฬิกาขอแนะนำว่าเป็นแบบเข็ม ต้องเป็นแบบเข็ม แบบเข็มเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปก็มีนาฬิกาอันใหญ่ ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีนาฬิกาอันใหญ่จริงๆ แต่ทุกคนให้ดูขนาดฮอปึ้ง คือขนาดฮอมันแบบมันใหญ่มากมากเราอยู่มุมห้องอย่างเงี้ย เราจะไปมองเห็นนาฬิกาได้ยังไงใช่ไหมมันก็อาจจะมีกรณีที่อุบิเหตุว่าเราไปอยู่ตรงมุมห้อง แล้วเราก็จะไม่เห็นนาฬิกา มันก็จะเป็นผลเสียต่อเรา เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วนั่นเอง แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบ่งเวลาดีๆเลยจัดสรรเวลาให้ดีๆเขาจะแจกมาเป็นแบบหลายๆวิชาพร้อมกันอ่ะ ซึ่งเราต้องจัดสรรเวลาให้ดีว่าเราควรจะเก็บวิชาคณิตก่อน หรือว่าเก็บภาษาอังกฤษก่อน เก็บอะไรก่อน เราก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ วิชาไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ข้อนี้ยากอ่ะ เดี๋ยวพยายามคิดก่อนแล้วกัน ไม่ต้องทุกคน ข้อไหนทำได้ทำก่อนเลย เพื่อป้องกันการทำไม่ทันเวลาแล้วมันจะเสียโอกาสไป เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อไหนทำได้ทำไปก่อน อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นเสื้อกันหนาว บอกเลยว่ามันหนาวมากทุกคน Impact คือหนาวมากๆ เขาเปิดแอร์แบบฉ่ำกระหน่ำลงมาแอร์คือฉ่ำมาก ซึ่งเราเนี่ยลืมเอาเสื้อกันหนาวไปนั่งหนาวอยู่ในห้องสอบ ในขณะที่คนที่รายล้อมเราคือใส่เสื้อกันหนาวหมดเลยโอ้ส่วนถ้าเป็นเรื่องของสังคมแล้วก็กิจกรรมในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะมีภาพจำกับเตรียมอุดมว่าเครียดเรียนจริงจัง แล้วก็หนักหน่วง <gasps> มันรู้สึกว่าแบบมันจะดูเศร้านะทุกคนมันจะดูหดหู่เกินไปนะฮะแต่โรงเรียนของเราเนี่ยเรียนเราเด่นเล่นเราดีกีฬาเลิศเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันเลิศมากๆเลยนะฮะในเรื่องของเรียนในการเรียนก็คือว่าเนื้อหาเข้มข้นนั่นแหละเออก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันก็คือเนื้อหาเข้มข้นเหมือนกันเรียนเราเด่นเล่นเราดีเล่นเราดียังไงเล่นเราคือกิจกรรมเราเยอะแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ที ยู Music Live งานสืบสานวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องของกีฬาก็เป็นกีฬาสีจากกีฬาสีของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยบอกเลยว่าเยี่ยมอย่างนี้เลย ชูนิ้วให้เลยเยี่ยมมากๆเลยนะทุกคนมันดีมากสนุกมากจัดกันเลยแบบหนึ่งเดือนเต็มๆ <gasps> เป็นไงล่ะบอกเลยว่ากิจกรรมของเรานะคะก็อัดให้แบบแน่นๆเหมือนกันแล้วทุกคนก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเหงาไหมเพราะว่าเมื่อเราเข้ามาเราก็จะมีสายรหัสนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ห้องพี่สายแล้วก็พี่ลำดับ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็คือว่าดีมากๆเลยเออแต่เราไม่มีพี่ลำดับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสอบเข้าโควต้าจังหวัดใช่ไหมเราก็จะมีพี่โควต้านั่นเองจ้า ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่าที่ ที ยู แปดสิบแปด ทุกคนนะคะว่าสู้ๆนะจ๊ะแล้วก็ขอให้ตั้งใจสอบด้วยนะ แล้วก็ช่วงใกล้ๆวันสอบเนี่ยขอแนะนำว่าไปสนามสอบก่อนวันสอบหนึ่งวันก็คือวันที่ห้าถ้าทำได้ก็คือว่าขอให้ไปก่อนหนึ่งวัน โดยที่ว่าเราจะได้ไปดูว่าแต่ละหอหอที่เราสอบอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นอยู่ตรงไหน แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆเราก็สอบให้เต็มที่แล้วมาเจอกันในเตรียมจ้าบ๊ายบาย